สวัสดีครับ วันนี้ ผมได้ทราบมาว่าศาลจังหวัด มุกดาหารได้ออกหมายจับลุงพล นะครับ เกี่ยวกับกรณีการมีส่วนไปเกี่ยวข้องกับการตายของน้องชมพู่บ้านกกอก นะข้อหาคร่าวๆก็คือเรื่องพรากเด็ก นะครับ ทอดทิ้งเด็กนะครับ แล้วก็ ทำลายเกี่ยวกับ บริเวณที่พบศพ ก่อนชันสูตรพลิกศพเสร็จนะฮะก็มีโทษจำคุกสูงนะครับ ตามรายงานข่าวก็อาจจะถึง 15 หรือ 20 ปีอะไรก็ว่ากันไป ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับผู้สูญเสียแม่น้องชมพู่นะครับ ที่ได้รู้ความจริงแล้วในวันนี้ นะครับ และก็ขอขอบคุณท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ที่ตั้งใจทำงานจนสามารถ ยื่นคำร้องต่อศาลออกหมายจับได้ ก็แสดงว่ามีพยานหลักฐานตามสมควร ที่จะพิสูจน์ความผิดได้แล้วนะครับ นะแต่ในชั้นนี้นายชัยพลผู้ต้องหาก็ถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์จนกว่าจะมีคำพิพากษาถึงที่สุด ผมอยากจะฝากไปถึงนายชัยพลนะครับ ถ้าทำผิดจริงก็รับสารภาพ เพราะการทำร้ายเด็กจนถึงแก่ความตาย เด็กอายุแค่3 ขวบหนัก 9 กิโลเนี่ยเป็นเรื่องที่สังคมยอมรับไม่ได้ คงจะไม่มีที่ยืนในสังคมอีกต่อไป ถ้าสมมุติว่าทำผิดจริง นะก็ถ้าทำผิดจริงก็รับสารภาพหนักเป็นเบานะครับ นะถึงแม้จะมีทนายความเก่งมาช่วยเหลือนะครับ ถ้าคุณทำผิดจริงจริงนะครับ พยานหลักฐานมัดแน่น ทนายก็ไม่สามารถช่วยอะไรคุณได้ เพราะทนายความต้องมีจรรยาบรรณ นะครับ ต้องว่าความไปตามพยานหลักฐาน ไม่สามารถ นะทำผิดให้เป็นถูกได้นะครับ เพราะทนายความ ของสภาทนายความนั้นต้องว่าความตามหลักฐานและภายใต้จรรยาบรรณนะครับ คนที่ติดคุกถ้าวันหน้าเราทำผิด นะฮะคือตัวผู้ต้องหาตัวลุงพลเอง ไม่ใช่ทนายนะครับ ทนายไม่ได้ติดคุกด้วย อันนี้ฝากไว้ และก็ให้นึกถึงคำพูดของคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์นะครับ ถ้าเราทำผิดจริงสู้เราติดแน่ๆ แพ้เราติดนาน เพราะเราไม่สำนึก แต่ถ้าเรารับสารภาพติดคุกพอประมาณ ก็ฝากเป็นข้อคิดไว้ ช่วยแชร์ไปให้ถึงลุงพลแล้วก็ยูทูบเบอร์สายลุงพลด้วยนะครับ โชคดีนะครับ ลุงพล สวัสดีครับ จุกรู